ทีนี้ทำอย่างไรห่วงคิดชั่วมันจึงจะสลายตัวลงได้ก่อนที่จะถึงความวินาศ ยากตำราท่านสอนให้คิดสิ่งที่ตรงกับอารมณ์นั้น เช่นกำลังโกรธก็นึกเมตตาเป็นต้น ดีเหมือนกัน แต่เวลาปฏิบัติไม่ค่อยทันควัน กว่าจะทันก็เป็นขี้เถ้าเสียแล้ว คล้ายกับบอกว่าถ้าไฟไหม้บ้านต้องเอาน้ำดับถูก แต่ธรรมดารถดับเพลิงต้องมาถึงที่เกิดเหตุหลังเพลิงไหม้ทุกคราว รถดับเพลิงจะไปถึงก่อนไฟไหม้ไม่ได้ ผิดธรรมเนียม มาถึงที่วิธีทำลายห้วงคิดในการปฏิบัตินี่เป็นความเห็นส่วนตัวที่ได้จากการปฏิบัติ ลองทำอย่างนี้ก็พอจะได้ผลเหมือนกัน คือเวลาเรารู้ตัวห่วงคิดชั่วเกิดขึ้นแล้ว วิธีที่หนึ่ง เปลี่ยนอิริยาบถ เช่นกำลังนั่ง ให้ลุกเดินไปมา หรือเปลี่ยนเรื่องดูเรื่องฟัง ถ้ากำลังอยู่ว่างๆให้หยิบหนังสืออ่าน หรือทำงานอะไรอย่างหนึ่ง ให้มันเป็นการเปลี่ยนจากปกติ ห่วงคิดของเราจะเปลี่ยนไป วิธีที่สอง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ถ้าท่านกำลังตกไปสู่ห่วงคิดชั่วที่แรงขึ้น ทำตามวิธีที่หนึ่งไม่หาย ต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจต้องอาบน้ำ ผัดเคี่ยง แต่งตัวเสียใหม่ ถ้าค้นตัวการที่ทำให้เกิดเรื่องยังอยู่ต่อหน้าเรา เช่นลูกหรือคนใช้ บอกให้เขาไปเสียที่อื่น บางทีโมโหอยู่ในบ้านออกจากบ้านไปเสียสักครู่ แล้วห่วงคิดชั่วก็สลายตัวหรือเหลือเผาลง วิธีที่สามเลี่ยนเวลา คือถ้าสิ่งจะทำในขณะนั้นมันเป็นเสี้ยของห่วงคิดชั่ว อย่าเพิ่งทำเลี่ยนไปก่อน อย่างที่ว่ามาแล้ว เช่นมีใครฟ้องเราว่าคนนั้นคนนี้ทำผิดแทนที่เราจะบอกว่าไปเรียกมันมา คือแทนที่จะจัดการทันที ก็เอาเพียงรับทราบว่าแล้วจะจัดการ นี่จะเอาเป็นกฎเกณฑ์นักก็ไม่ได้ เป็นเพียงวิธีแก้เฉพาะหน้า แทนที่จะปล่อยตัวให้ถลำไปสู่ความชั่วร้าย ชนิดหัวชนฝา ทุกวันนี้ข้าพเจ้าใช้วิธีนี้ก็รู้สึกว่าได้ผลดีเหมือนกัน ท่านที่รักคนเก่งนั่นต้องเก่งทั้งไป เก่งทั้งหยุด จึงเรียกว่าเก่งแท้ ลองสำรวจตัวของเราสิ มีอะไรบ้างที่เรากำลังจะเสีย ติดสุรา ติดการพนัน คิดร้ายคนอื่น คิดจะขาดหนีโรงเรียน คิดซ่อ คิดโกง คิดหากินในทางทุจริต คิดจะไปข่มเหงรังแกเอาเปรียบคนอื่น มีหรือเปล่า ถ้ามีหยุดเสีย หยุดได้ไหม ต้องหยุดให้เป็น หยุดไม่เป็นก็เหมือนรถไม่มีห้ามล้อ ลองฝึกหยุดเสียแต่วันนี้ อย่าลืมว่าชีวิตของเราไม่ใช่จะพึ่งแต่ความก้าวหน้าอย่างเดียว แต่เราต้องพึ่งความหยุดด้วย โลกนี้ทั้งโลกก็เหมือนกัน ถ้าคนในโลกไม่รู้จักหยุดเป็น ป่านนี้ป่นปี้หมดแล้ว ไม่ต้องคิดอื่นไกล แต่สงครามโลกครั้งที่สอง ถ้าป่านนี้คู่สงครามทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมหยุด แผ่นดินก็มิกลายเป็นป่าช้าไปหมดแล้วหรือ ท่านผู้ฟังเห็นหรือยังว่า ความหยุดเป็นสิ่งจำเป็นแก่ทุกทุกชีวิตและแก่โลก เพราะฉะนั้นเชิญสำรวจตัวเองดู มีสิ่งใดที่ท่านควรจะหยุดและพอจะหยุดได้ หยุดเสียความหยุดนั่นและจะทำให้ตัวท่านปลอดภัยขึ้นอีก ความหยุดของท่านจะทำให้ครอบครัวของท่านสดชื่นขึ้น และความหยุดของท่านจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกเย็นลง ลองเอาแป้งเขียนคำว่าหยุดไว้ที่หน้ากระจกหรือที่บานประตูก็ได้ อ่านบ่อยๆเป็นยันต์ป้องกัน โลกาวินาศดีนัก